นายพรานเมฆเลิกคิ้วขึ้นด้วยความประหลาดใจ เขาไม่เคยเห็นยายบัวจริงจังกับเรื่องไร้สาระแบบนี้มาก่อนเลย ลางบอกเหตุอะไรกันครับยาย มันก็แค่กวางที่ดิ้นหลุดไปได้เท่านั้นเองแหละครับ คงเป็นเพราะผมมัดเชือกไม่แน่นพอเองแหละครับ ไม่แน่นพออย่างนั้นหรือ ยายบัวส่ายหน้า กวางตัวนั้นมันดิ้นหลุดไปไม่ใช่เพราะเชือกไม่แน่น แต่มันดิ้นหลุดไปเพราะมันต้องการจะเตือนพวกเราต่างหาก
ชาวบ้านคนอื่นๆ ที่ได้ยินก็เริ่มหันมามองด้วยความสนใจ พวกเขาเคารพยายบัว แต่ก็อดสงสัยไม่ได้ว่าทำไมนางถึงได้จริงจังกับเรื่องนี้มากนัก เตือนอะไรครับยาย ชาวบ้านคนหนึ่งถามขึ้น เตือนถึงภัยพิบัติที่จะมาถึง ยายบัวตอบเสียงเรียบ แต่แววตาเต็มไปด้วยความกังวล สังเกตดีๆ สิหลาน กวางมันไม่เคยเข้าใกล้หมู่บ้านขนาดนี้มาก่อน และมันก็ไม่เคยดิ้นหลุดไปได้ง่าย ๆ อย่างนี้ด้วย เหมือนมีพลังบางอย่างที่เหนือธรรมชาติมาช่วยมัน ยายบัวครับ นายพรานเมฆเริ่มรู้สึกหงุดหงิดเล็กน้อย ยายคงคิดมากไปเองนะครับ กวางก็คือกวาง มันคงแค่กลัวตาย ก็เลยมีแรงฮึดเป็นพิเศษ เมฆเอ๋ย จงฟังคำของยาย ยายบัวพยายามเกลี้ยกล่อม คืนนี้จะมีพายุใหญ่ พายุที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน และมันจะนำมาซึ่งความพินาศ คำพูดของยายบัวสร้างความอึดอัดใจให้กับทุกคน บรรยากาศที่เคยคึกคัก กลับเงียบงันลงทันที ชาวบ้านบางคนเริ่มรู้สึกหวาดหวั่น แต่ส่วนใหญ่ก็ยังคงไม่เชื่อคำพูดของยายบัว เพราะท้องฟ้ายังคงแจ่มใส แดดยังคงส่องแสงจ้า ไม่มีวี่แววของพายุเลยแม้แต่น้อย ยายครับ ท้องฟ้ายังสดใสอยู่เลยนะครับ ไม่น่าจะมีพายุอะไรหรอกครับ พวกเจ้าไม่เห็นสิ่งที่ยายเห็น ยายบัวถอนหายใจ แต่ไม่ว่าอย่างไร พวกเจ้าจงเตรียมพร้อมไว้เถิด เก็บของให้ดี และหาที่หลบภัยที่มั่นคงที่สุดเท่าที่จะหาได้ แม้จะมีความไม่เชื่อ แต่ด้วยความเคารพในตัวยายบัว ชาวบ้านบางส่วนก็เริ่มกลับไปเก็บข้าวของภายในบ้านอย่างไม่ค่อยเต็มใจนัก ส่วนพวกพรานก็ยังคงหัวเราะร่าเริง และยังคงจะจัดงานเลี้ยงฉลองที่กวางหนีรอดไปได้อย่างน่าอัศจรรย์ เมื่อตะวันลับฟ้า ความมืดก็เข้ามาปกคลุมหมู่บ้านพนาเวศ ท้องฟ้ายังคงดูปกติ มีเพียงแม่ฝนบางๆ ที่เริ่มก่อตัวขึ้นทางทิศตะวันตก แต่นั่นก็ไม่ได้ทำให้ใครคิดอะไรมากนัก ตกดึก ขณะที่ชาวบ้านส่วนใหญ่กำลังหลับใหลอย่างเป็นสุข เสียงฟ้าร้องก็ดังครืนครันขึ้นมาอย่างกระทันหัน